เฮลโลสบายดีพ่อแม่พี่น้องลุงปานา อา เอฟ ซี หมดทุกคนเนาะพบกับสาวฟาร์มอีกแล้วเนาะมื้อนี้สาวฟาร์มกะมาเก็บบอนเส้นเก่าเส้นเคยเนาะหลายมื้อแล้วเนาะกะบ่ได้ลงคลิปเนาะมื้อนี้ก็ได้เฮ็ดคลิปมาลงเนาะทุกคน นี่เลยเนาะทุกคนอันนี้ก็คือ บอนที่ เขาเจ้าเกี่ยวข้าวแล้วแล้วเนาะแล้วก็มาจูดจูดแล้วเขาเจ้าก็เฮ็ดสวนเนาะบอนนี้นี่เขาเจ้าก็เอาเฟืองมาใส่แล้วก็ปลูก ปลูกหัวผักเทียมปลูกหัวผักบัวเนาะทุกคนปลูกใส่แล้วเนาะ นี่เลยเนาะตัวนั้นก็เอามาใส่คือกันเนาะแล้วตัวนี้ก็จูดเนาะ แล้วก็ขุดน่านปลูก ผักเนาะเฮ็ดสวนผักเนาะบางคนก็จะก็ ปลูกมักแตงเนาะเดี๋ยวสะฟาร์มกับซีย่างไปนำแล้วก็เว้าไปนำเนาะ นี่เลยเนาะภาพบรรยากาศยามแลง ภาพบรรยากาศดุดีเลยแหละเนาะทุกคนมื้อนี้หั่น มื้อนี้สาวฟาร์มก็ได้จับกล่องเองเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสาวฟาร์มกับสิพาทุกคนเนาะ เป็นหมู่สาวฟาร์มเนาะไปนำสาวฟาร์มไปเก็บบอนเนาะ นี่เลย จะจะบ่มีคนอยู่ไฮ่อยู่นาแล้วเนาะเพราะว่าเก็บเกี่ยวแล้วเบิดแล้วเนาะก็จะกะ ไปอยู่บ้านกันหมดแล้วเนาะมีแต่ บัดฮอดยามเฮ็ดแล้วก็สิได้พากันมานาคือเก่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็ บ่ได้มีหยังเนาะ ดังที่สาวฟาร์มเว้าก่อนหน้านี้แหละเนาะจะพาทุกคนมาเก็บบอนไป ต้มไว้เกลือหมูเนาะ บอนก็หมดได้สองมื้อแล้วแหละแต่ว่าสาวฟาร์มก็บ่ว่างเนาะมื้อนี้ก็เลย ได้มาเอาก่อนหน้านั้นหั้นแม่น พอสาวฟาร์มมาเอาให้เนาะเพราะว่า สาวฟาร์มก็ค่อนข้างสิมีเวียกหลายเนาะแล้วก็บ่ค่อยได้ อัพลง คลิปพอปานใดเนาะก็สิพยายามอย่างเต็มที่เนาะทุกคน สิพยายามอย่างเต็มที่พยายามลงให้สม่ำเสมอเนาะ สาวฟาร์มก็อยากเฮ็ดคลิปลงคือกันเนาะแต่ก็ บ่ค่อยมีเวลาเนาะ กอง กองฟางกองนี้เนาะก็คือ กองฟางที่ สาวฟาร์ม ปั้นมือนั้นหั้นเนาะนี่เลยเนาะจะเป็นของ ของหน้าสาวฟาร์มเนาะ มือนั้นก็ สรุปคร่าวๆนะให้ทุกคนฟังเนาะ กะเวลามีจำกัดเด้เนาะสาวฟาร์มก็ได้บอกแต่ว่า ได้สามสิบเจ็ดเป่าเนาะหลุดปีกายนี่สามสิบหกเป่า ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ลงคลิป มีคนคิดฮอดสาวฟาร์มอยู่บ่เนาะ สาวฟาร์มก็คิดฮอดพี่น้อง คิดฮอด เอฟ ซี ทุกคนเนาะแต่ก็บ่ค่อยมีเวลา ได้มาลงคลิปแต่ก็ สาวฟาร์มก็พยายามหาเวลาหาโอกาสมาลงอยู่เนาะ จะ นี่เลยเนาะ เน้นเป็นวิวเป็นภาพงามๆให้ทุกคนเบิ่งเอาเนาะเพราะว่าสาวฟาร์ม จับกล้องเองเนาะจะบ่ค่อยได้ ถ่ายหน้าสาวฟาร์มไล่เนาะทุกคน นี่เลยเนาะบอน บอนสาวฟาร์มก็เก็บไล่เติบแล้วแหละเนาะบ่ค่อยมีไล่พอปานใดแต่ก็สิเก็บมื้อนี้ก็เก็บพอประมาณ กล้วยนึงนี่แหละเนาะเมื่อไปต้มก่อนเนาะ แล้วก็มือใหม่จะมาเก็บอีก นั่งพักก่อนพรก่อนเนาะพี่น้อง อยู่เที่ยงนะ นี่เลยเนาะพี่น้องฟังนี่ก็คือฟังที่สาวฟาร์มมาเก็บเนาะ นี่เลยเนาะกับส่วนกวางเติบอยู่เนาะแต่ว่าหมดแล้วเนาะมื้อนี้สาวฟาร์มกะน้าสิบ่ได้เก็บอยู่ทางฝั่งนี้เนาะเดี๋ยวสาวฟาร์มจะ ขึ้นไปเก็บอยู่ทางฝั่งถึงเนาะ เอาน้อยนึงแล้วก็กลับเนาะ นี่เลยเนาะสาวฟาร์มก็จะเก็บอยู่บอนนี้แหละเนาะ แสงตะเวนเนาะพี่น้องแสงตะเวน มันซองเนาะก็เลย นี่เลยเนาะสาวฟาร์มก็สิเก็บอยู่แถวนี้เนาะเก็บเอาพอประมาณแล้วก็สิกลับบ้าน มันก็แรงแล้วแหละ โอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวสาวฟาร์มก็จะเอาไม้ปักแล้วก็ ตั้งกองใส่บอนนี้เนาะ เอาไม้ปักแล้วก็ เอาเสือกฟางเสียบใส่เนาะพี่น้อง นี่เลยเนาะสาวฟาร์มก็สิตัดบริเวณแค่นี้แหละเนาะ ยังแต่ตัวน้อยเนาะพี่น้อง บ่ค่อยมีอันงามปานใด ก็จะตัดบริเวณแถวนี้เนาะ ตัวยาวหลายสาวฟาร์มก็ตัดแบ่งครึ่งเนาะ มันจัง สิใส่ได้หลายแน่เนาะ ตัวงามๆต้นงามๆหันกะ สิตัดหมดแล้วเนาะพี่น้อง เหลือแต่ต้นมันน้อยเนาะ ต้นน้อยก็เอาไปเนาะช่วงนี้นี่ สาวฟาร์มก็เก็บหลายบอนแล้วแหละเนาะ มันก็หมดไป อีกจักหน่อยเนาะพี่น้องถ้าอีกสองสามมื้อ คนจีนก็จะตัดกล้วยแล้วก็ได้ไปเอากล้วยมา มาตื้มเนาะ เอากล้วยมา ต้มเนาะ ต้มคือกันกับบอนเลยเนาะต้มมาแล้วก็มาผสมกัน กับหัวอาหาร แล้วก็มีสาลี่แด่เนาะ ช่วงนี้ก็จะ ต้มบอนไปก่อนเนาะ ตัวน้อยไล่ก็บ่เอาเนาะ โอเคเนาะพี่น้องนี่เลยเนาะสาวฟาร์มก็เก็บแล้วแล้วเนาะ ใส่กล้วยแล้วหมดแล้วเนาะเก็บไปทางนั้นเนาะ ก็กวางพอประมาณน้อยนึงเลยเนาะเพราะว่ามันต้นน้อย เมื่อยเนาะทุกคนเดี๋ยวสาวฟาร์มจะไปไปเที่ยงเนาะแล้วก็นั่งพักผ่อนน้อยนึงแล้วก็ สิได้เมื่อแล้วเนาะ เพราะว่าสาวฟาร์มต้องได้ไปหดผักเด้พี่น้อง นี่เลยเนาะพี่น้อง สาวฟาร์มก็ ไปกำลังสีย่างเมื่อเนาะ เมื่อยเนาะ แดดกะฮ้อนเหงื่อกะไหล จับกองเองแน่เนาะแล้วก็ เมื่อยทางย่างเนาะทุกคน ก็ได้ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวลงไปฮอดลุ่มเนาะสาวฟาร์มจะพาทุกคนไปเบิ่งสวนผักของเขาเจ้าเนาะ กี้นี้ตอนสาวฟาร์มมาก็เห็น สวนผักเนาะเห็นเบียร์กาหยังเนาะเนาะแต่ว่าบ่ได้แวะถ่ายเนาะเดี๋ยวสาวฟาร์มก็จะแวะถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเนาะ ตอนนี้ก็ กำลังสิย่างเนาะ ทางเบิ่งทาง แล้วก็เบิ่งกล้องไปนำเนาะพี่น้อง ก็เลย บ่ค่อยได้เบิ่งกล้องพอปานใดเนาะมีแต่เบิ่งทาง ย้านเตะสะดุดเนาะพี่น้อง นี่เลย นี่เลยเนาะพี่น้องสวนผักของเขาเจ้าเนาะ ตัวนี้ก็คือเป็นเบียร์ผักเนาะจะหว่านแบบนี้เลย แล้วก็ มีตัวนั้นหั้นเป็นกะหล่ำเนาะ ก็ยังบ่ทันมีผักหลายเนาะพี่น้อง นี่เลย ตัวนี้ก็เป็นผักกาดห่อเนาะ ผักกาดห่อหรือว่าผักกาดที่เขาเจ้าเฮ็ดกิมจิเนาะผักกาดขาว นี่แหละ ยังบ่ทันได้มีผักหลายเนาะ หาก็เริ่มปลูกเนาะ สาวฟาร์มเองก็ยังบ่ทันมีหยังเนาะส่วนสาวฟาร์มก็ เดี๋ยวเมื่อนี้ไปสาวฟาร์มก็สิได้ไปหดผักเนาะพี่น้อง หดผักมาแล้วก็ ต้มบอนปะไว้นะ มีหลายอันเนาะทุกคน ช่วงนี้ก็ค่อนข้างจะมีเวียกหลายเด้เนาะ โอเคเนาะพี่น้องตอนนี้สาวฟาร์มกลับมาฮอดทางใหญ่แล้วเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะทุกคนสาวฟาร์มก็ไปเก็บบอนเนาะแล้วก็ให้ทุกคนไปนำเนาะไปเบิ่งภาพบรรยากาศอยู่นาเนาะสำหรับคลิปนี้สาวฟาร์มก็ขอจบเพียงแต่เท่านี้ก่อนเนาะทุกคนเจอกันคลิปต่อไป บ๊ายบาย